สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกคนนะครับ วันนี้ครูจะมาอธิบายการทำใบงานในแต่ละใบนะครับ ครับใบงานตวงน้ำกันเถอะนะครับ ครูมีภาชนะให้นักเรียนอยู่ สอง ขนาดนะครับ คือขนาด สาม ลิตร กับขนาด ห้า ลิตรนะครับ ให้นักเรียนนำน้ำมามาใส่ในภาชนะที่กำหนดให้ ให้ได้น้ำที่มีความจุ สี่ ลิตรนะครับ โดยให้นักเรียนเขียนอธิบายมาเป็นขั้นตอนนะครับว่า ขั้นตอนที่ หนึ่งทำยังไง ขั้นตอนที่ สองทำยังไงจนได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น สี่ ลิตรนะครับ ใบงานถัดไปคือใบงานถอดรหัสสีต่างๆนะครับ โดย จะมีรหัสให้นักเรียนนะครับ อยู่ตามเหลี่ยมมุมต่างๆนะครับ ส่วนการถอดรหัสนะครับ ให้นักเรียนนำรหัสลับที่มีอยู่ไปดูในตารางนะครับ เช่นครูจะยกตัวอย่างให้ดูตัวนี้เลยนะครับ ตัว H อยู่ตรงนี้ สามารถถอดรหัสได้เป็น G ก็ได้ หรือ I ก็ได้นะครับ แต่นักเรียนต้องไปดูว่าคำว่าสีต่างๆในภาษาอังกฤษ เขียนยังไง จากนั้นเมื่อนักเรียนถอดรหัสได้เรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็นำผลลัพธ์มาใส่ไว้ในตาราง จากนั้นก็ระบายสีลงไปตามสีตามรหัสที่นักเรียนถอดได้นะครับ ครับใบงานต่อไปเป็นใบงานสำรวจอวกาศ ให้นักเรียนอ่านค่าในตารางนี้ แล้วก็ตอบคำถาม ใบงานนี้ไม่ยากนะครับ ดูข้อมูลให้ดีนะครับ ส่วนใบงานซื้อของฝากนะครับ ให้นักเรียนเสนอทางเลือกในการซื้อของฝากบุคคลต่างๆ ในบ้านคือพ่อแม่พี่ชายและน้องสาว โดยมีเงื่อนไข คือ คุณพ่ออยากได้กาแฟราคา สี่สิบ บาท หรือนมจืดราคา ยี่สิบ บาท คุณแม่อยากได้ผลไม้เชื่อมราคา สิบห้า บาท หรือหนังสือราคา สามสิบ บาท พี่ชายอยากได้ข้าวหลามราคา ยี่สิบห้า หรือของเล่นราคา สี่สิบห้า บาท น้องสาวอยากได้ตุ๊กตาราคา ยี่สิบห้า บาท หรือพวงกุญแจเปลือกหอยราคา สิบห้า บาท โดยนักเรียนมีเงินเพียงหนึ่งร้อยบาทนะครับ ให้นักเรียนลองเสนอทางเลือกมาทั้งหมดสองทางเลือก ว่าทุกคนจะได้ของฝากเป็นอะไรนะครับ ส่วนใบงานไปเที่ยวสวนสัตว์นะครับ ใบงานนี้ครูจะให้นักเรียนวางแผนในการเที่ยวสวนสัตว์ โดยมีเวลาเริ่มตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกานะครับ นักเรียนลองจัดตารางการเที่ยวสวนสัตว์ให้คุณครูดูนะครับ นักเรียนมีเวลาแค่ เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกานะครับ ต่อไปเป็นใบงานรู้ทันข่าวนะครับ ใบงานนี้ครูจะให้นักเรียนประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับ จากที่ครูกำหนดให้ โดยนักเรียนอาจจะไปค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ต เมื่อนักเรียนมีข้อมูลแล้ว นักเรียนก็ตอบคำถามว่าข้อมูลที่ครูกำหนดให้นั้น มีความน่าเชื่อถือหรือไม่ เพราะอะไร ให้นักเรียนให้เหตุผลมาด้วยนะครับ ครับ ในส่วนของใบงานวิชาการงานอาชีพนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่สี่ใบงานนะครับ โดยใบงานที่หนึ่งเป็นมารยาทในการปฏิบัติต่อบิดามารดาหรือผู้ปกครองในโอกาสต่างๆนะครับ ให้นักเรียนสำรวจตัวเองว่าเคยปฏิบัติต่อบิดามารดาหรือผู้ปกครองตามหัวข้อที่ครูกำหนดให้หรือไม่ แล้วให้นักเรียนประเมินตนเองว่านักเรียนมีมารยาทดีหรือไม่มีมารยาทและควรปรับปรุงตัวเองอย่างไร ให้เขียนอธิบายมานะครับ ส่วนใบงานที่สองเป็นการดูแลบำรุงรักษาและเก็บเกี่ยวไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ซึ่งใบงานนี้ถ้านักเรียนอ่านคำชี้แจง นักเรียนก็จะสามารถนำไปทำใบงานที่สามและที่สี่ได้เลยนะครับ โดยใบงานที่สองนี้ครูจะให้นักเรียน อธิบายการดูแลบำรุงรักษา และการเก็บเกี่ยวไม้ดอกไม้ประดับมาหนึ่งชนิด โดยให้นักเรียนวาดภาพหรือติดภาพ และก็ให้นักเรียนปลูก ลงกระถาง หรือภาชนะเหลือใช้แล้วนำมาส่ง ซึ่งภาชนะที่เหลือใช้ นักเรียนสามารถนำไปทำเป็นงานประดิษฐ์ได้เลย ซึ่งเมื่อทำใบงานที่สองแล้ว นักเรียนก็จะได้ใบงานที่สามที่สี่ไปโดยปริยายนะครับ ครับสำหรับครูก็มีใบงานเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ